ตายตายคันขาปะเนี่ยโอ้ย จักย่างไปเหยียบอัน หญ้าคันแล้ววะ ตุ่มเต็มเบิดขาเลยค่อย ตายคักเมื่อนี่ เอาละก้านใหญ่ๆนี่ก็แม่นบ่นี่
อันนั้นน่ะใช่
เก็บผักพิษไปตายเลยเนาะ กินผักเบื่อนี่ตายเลยบ่ได้เมื่อเลย <laughs> นี่เลยนี่ก็แม่นวัน
เออเนี่ยทั้งนั้นเลยเนี่ย
ก็เลยเจ้าของว่าต้นใหญ่ๆมันบ่แม่นเนาะก็ย่านเก็บฟักเบื่อตายเมื่อ
โอ้ ปวดแสบปวดร้อนในต้นขาเนี่ย
คันเนี่ย
ไม่ใช่แสบร้อนเลยล่ะ
ขาหนู ดูดิ ตายตายตาย เป็นตุ่มขึ้นทันตาเลยแม่ โอ้ยตายค่ะค่อย ตุ่มเห็นค่ะ ตุ่มแม่ ตายค่ะวันนี้ ดูนะ
เหมือนกัน
ดูดิ
หนีมันไม่พ้น
ว่าไงเจ๊
หนีไม่พ้น ตุ่มเอ้ยเต็มเลย
เนี่ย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  นั่นน่ะ
ไป